ไก่ย่าง มะพร้าวเผาส้มตำ ข้าวหลามอร่อยนั้น เข้า อย่างครับกำลังไป กำลังอยู่ในวังมัจฉาด้วย ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับจุดปล่อยเรือ ครับคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติ โดยเฉพาะท่าน พี่ชายของผมครับพี่ดำรงสร้อยสิงห์
สลีบอลแล้วนะครับ
และก็พี่สง่าเพียรแก้ว ทั้งสองท่านนี้
สลีวันได้แล้วนำ
นั่นคือบุคคล เป็นปูยศนีบุคคลของวงการเรือยาวพี่น้องชาวท่าวารีนะครับ ในการปล่อยเรือไม่เป็นสองรองใคร หรือว่าถ้าจะตั้งฉายาให้ท่านทั้งสองก็บอกว่า
พญานาคี นางพญานาคี
นี่แหละครับสิงห์ลุ่มแม่น้ำเซตัวจริงในอดีต ร่วมด้วยช่วยกันครับกับผู้ช่วยโก้ แล้วก็ทีมงาน จราจรทางน้ำเรือกู้ภัย ได้ทีมงานผู้ทรงเกียรติครับผู้ช่วยต่อย ผู้ช่วยสมัยและก็ทีมงานพี่น้องชาวท่า วารี พูดมาถึงตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณฝ่ายประสานงาน ท่านอบต.ตีนะครับ หรือว่าอบต.ยุทธนา
สลีได้
พยัคฆาหรือเปล่านามสกุล ใช่นะฮะ อบต.ตีนะครับ ท่านอบต.ตีนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณด้วยครับสิ่งดีๆที่มอบ ให้กับทีมงานผู้บรรยายของเรา ครับพี่น้องชาวเรือที่เคารพครับหลังจากจบสนามนี้ นะครับถ้าติดตามผลงาน ของทีมงาน ผู้บรรยายชุดนี้ ในวันที่ 13 14 15 16 ในการแข่งขันเรือยาวบุญออกพรรษาและไหลเรือไฟ เชื่อมสัมพันธ์ไทยลาวชิงถ้วยพระราชทาน ข้าพเจ้าอยู่หัวและ ถ้วยพระราชทาน ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ก็ต้องดูถ่ายทอด ทางทีวีเรือยาวถ่ายทอดสดนะครับ แล้วก็ในวันที่ 27 พบกันที่สนามวัดบางไผ่นาคบางเลนนครปฐม วันที่ 3 ของ5ลำลูกกาครับวัดปัญจพายุยวาส 13 14 สนามอำเภอหนองบัวซอยจังหวัดอุดรธานี พบกับนางสาวสองแล้วก็
นางพญานาคีนะครับ
วันที่
เทพจุฬารัตน์
15พี่น้องนักเรือพุทธมณฑลสาย2นครปฐมครับ จัดโดย หรือว่าโปรโมเตอร์ สมชัยกระทุ่มแบน เรือมา สาวสองเป็นภาคคน สนามของเรือมา เรือพายมา ไปไปมาไม่รู้จะไปพากเรืออะไร เรืออีป๊าบก็พากมาแล้ว พี่น้องชาวเรืออาจจะไม่ทราบว่าเรืออีป้าบมันคือเรืออะไรก็คล้ายๆเรือหมู เรือขายหมูในตำนานเนี่ย
เรือหมูคือเรืออะไร
เรือขายหมูก็ บางพื้นที่เขาก็เรียกว่าเรืออีป้า
นางพญานาคีนะโอ
เรือหมูหมายความว่าเรือขายหมูเนี่ยขายไปทางคลองเนี่ยคลองภาษีเจริญมั่งคลองแสนแสบมั่ง
้
ก็จะใช้เรือแบบนี้ขายหมู ก็เลยเป็นที่มา ทางพี่น้อง